ภายใต้เงาบ้านชื่อยาปันโต มีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจเหมือนเวทมนต์ตน พี่มาแจ็คสันและมาเวนแม็กกี้น้ำโชคน้องหญิงและนันโน เติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริง และต้นเรื่องของทุกๆอย่างเริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้โอวายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิต แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดีว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัวยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้า บ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝันเหลือเพียงภาพหวานๆที่อบอุ่น โอวายุ เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิต แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดีว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำหากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตายในนิทานวันสุดท้ายของเรา โอ้โอ้ โอ้วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ดความรักของเธอไม่เคยจางหายแม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไปแต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอสองดีเธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจของวายุ ทุกตัวจะอยู่ ตลอดไป
นั่งลง พี่นั่งลง เอาหญิงขึ้นหลังไหมหญิงขึ้นหลัง นี่
โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมลาย ขอเพียงใจ ไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกล กันแต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่ห่าง ผ่านคืนวันทุกช่วงเวลาไม่เค
แม็กกี้ แม็กกี้มานี่
ยจางสองมือยังสอดประสานไม่ไหว
นั่งลง นั่งลง
หวั่น
นั่งลงแม็กกี้มานี่นั่งลงนั่งลง
แดดลมฝน จะโถมทับซ้ำทุกวันสองเรานั้น
ขยับขยับนั่งลงนั่งลง นั่งลง
ยังมีกัน
นั่งลง
ดังสัญญา
นั่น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 
เนิ่นนานนานแต่รักยังคงงดงามแม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้งร่องรอยไว้ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวานในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากันก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนพัน ออบชีวิตด้วยรักและความผูกพันมันคงนาน ตราฟ้าดิน มลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมลาย ไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะมืดมน ชาตินี้ฉันขอรักเธอเพียงผู้คนชาติหน้าขอ รวมใจ ดังเดิม แม้กายดับลมหายใจจะเงียบงัน ยังใฝ่ฝัน จะนอน
เคียงไม่ห่างไกล ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟยังมีใจ
พี่มาร์ค
หวัง
พี่มาร์ค
อยู่เคียงข้างเธอ
พี่มาร์คมานี่ นี่ก่อน โอเค
เมื่อนานนักแต่รักยังคงงดงามแม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้งร่องรอยไว้ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ
ลงลงลง
สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน โอบชีวิตด้วยรักและความผูกพันมั่นคงนั้น ตราบฟ้าดิน มาลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะ
เอายังไงจะไปทั้งสองเลยเหรอ ไปตัวเดียวพอ
ไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน
ฮะ เอาเป่ายิงชุ่มกันใครไปวันนี้ไปสองคนไม่ได้
ฉัน ขอรักเธอเคียงผู้คนชาติหน้าขอ
กอลัม
ใจ
มาเป่ายิงชุ่มมาเร็วมาเร็ว
แม้
เป่ายิงชุ่มว่าใครจะได้ไป
ลมหายใจจะมี
จะไปสองคนเหรอ แล้วอย่ามีปัญหานะ
จะนอนเคียงไม่ห่างไกล ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ
กอลัมเธออยู่บ้าน กอลัม
ยังมีใจ
ไม่ฟัง
หวังอยู่เคียงข้างเธอ
วันนี้จอนนี่อยากไป
โอบประคองด้วยหัวใจ
แล้วเธอไปเธออย่านี้เป็นปัญหากันนะ อย่ากวนกันนะ
ตลอดไป
ผมจะไม่มีปัญหากันครับจริงนะ ถ้ามีปัญหานะฉันจะไม่ให้ไปอีกนะ จะไปด้วยกันเลยใช่ไหม อย่ามีปัญหากันนะ ตกลงไปใช่ไหม เอาเดี๋ยวกุญแจก่อน เอามาขึ้นตรงนี้ ขึ้นทีละตัว อ่ะไปไหม ไปก็ขึ้นดีๆ ไปไหม เอาขึ้นไหนได้ จะไปไหม เอาขึ้นมาเอาขึ้นมานี่เอา ขึ้นไป เอามาขึ้นมาขึ้นมาเอา คอลัมน์ไม่งั้นฉันจะให้ไล่เลยลงนะ อ่ะเธอมานั่งข้างหน้าไหมอ่ะ ฮะแล้วใครจะเป็นคนขับ ใครจะเป็นคนขับไปขยับไป ถ้ามีปัญหานะจะไม่ให้ไปนะ นั่งลงดีๆ ถ้ามีปัญหาฉันไม่ให้ไปนะ วันนี้ลุงจรไปด้วย เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงจะไปไหม ไม่งั้นก็ล่ำก็ลง นั่งลงดีๆนั่งลง โอเควันนี้ไปทั้งสองเลย ลุงจรเขาอยากไปด้วยโอเคไปก็ไป นะอย่ามีปัญหากันนะโอเค เขาต่อ โอเคไปนะ ไปแล้วครับทุกคน นั่งกันให้เรียบร้อยนะ คอลัมน์เธอไม่ต้องขยับมาทางนี้ ไม่ต้องขยับมามากหรอก ที่ก็แคบ ถึงแล้วเนี่ย ที่มันแคบอะ นั่งทีสะเทือนเลย แล้วนี่หมอนี่มันตกไปข้างล่าง ถึงแล้วจอน ทุกคน ตอนนี้ถึงร้านไก่แล้ว แหมนอนมาอาลาดกันหมดนะ ฉันต้องนั่งขับรถเกร็งมากเลยพวกเธอมาทั้งสองเนี่ย นี่ ต่อบ่นทุกวันเลยไม่บ่นได้ไงอ่ะ ลุงจรมานี่เธออย่าดื้อนะ เมื่อกี้ค้างกันเขาชอบนอนแล้วก็มองหน้า มองตาใส่ลุงจร ลูกพี่เธอกับแอม ถึงแล้วนะ ถึงแล้วต่อ ใช่ถึงแล้วพวกเธอนอนมาอ่านลาดกันเต็มรถเลย โอ้ถึงจริงๆด้วยต่อ ต่อไม่เห็นปลุกผมเลย ปลุกอะไร พวกพี่เธอก็นอน อ่ะลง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  เอาลง เอาลงไป อ่ะ โอ้ถึงแล้วพ่อเออถึงแล้ว
ผู้บ่าวว่าอยู่ ละมือจากเมืองใหญ่ ใจยังไหวไหว เดินไปทางไกล พ่อซอมบี้ หมาน้อยท้องใหญ่ จอนมาอ่อนใจ เบิ่งแล้วน่าสงสาร ยื่นมือไปหา เจ้ากะโซบเบาๆตาเจ้ามนเศร้า แต่ยังมีแสงไฟ บ่ทันโดนดอก ก็ได้ของขวัญใจ จากชีวิตน้อยน้อย ที่อยากได้ฮักแท้ เจ้าก็เคยจน ข้อยก็เคยหลง แต่เมื่อเฮาพบกันก็คือบ้านของกัน และกัน ฮักนิรันดร์อยู่ตรงนี้บ่ไปไส บ้านยาปันโต ฮักที่บ่เคยเสื่อมคลาย จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นเก้า ใจที่เคยเหงา ก็อบอุ่นขึ้นมา พี่มาร์คแจ็คสัน มาเวนแม็กกี้ นำโชคน้องหญิง กับนาโนคนดี มีลุงจอนนี่ฝรั่งน้อยก็ลัน เฮาคือครอบครัว ที่สิบ่แยกจากกัน เจ้าก็เคยจน ข้อยก็เคยหลง แต่เมื่อเฮาพบกันก็คือบ้านของกัน และกัน ฮักนิรันดร์ อยู่ตรงนี้บ่ไปไส บ้านยาปันโต ฮักที่บ่เคยเสื่อมคลาย